ดี เอส ไอ ส่งฟ้องคดีบริษัท พี ซี ซี ฮั้วประมูลโครงการก่อสร้างโรงพักทดแทน สามร้อยเก้าสิบหก แห่งต่ออัยการเพิ่มอีกหนึ่งคดีนะครับ พร้อมทั้งเปิดเอกสารกรณีปลอมแปลงลายมือชื่อตำรวจ หนึ่งพันห้าร้อย นาย ฉ้อโกงธนาคารออมสินเสียหายกว่า ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาท ติดตามจากรายงานของคุณ Siriporn Kitprakob ครับ
ดี เอส ไอ นำตัวนายพิบูลอุดมสิทธิกุลและนายวิษณุวิเศษสิงห์สองกรรมการบริษัท พี ซี ซี ผู้ต้องหาคดีฮั้วประมูลก่อสร้างโรงพักทดแทนทั่วประเทศพร้อมสำนวนความผิดตามมาตรา แปด ที่เสนอราคาต่ำกว่าปกติเพื่อกีดกันการแข่งขันราคาประมูลจำนวน สิบห้า แฟ้ม สี่พันแปดร้อยเก้า หน้าส่งฟ้องต่ออัยการคดีพิเศษเพิ่มอีกหนึ่งคดีหลังส่งฟ้องคดีฉ้อโกงผู้รับเหมาช่วงและดำเนินคดีฮั้วประมูลกับเจ้าหน้าที่รัฐในโครงการเดียวกันมาแล้วก่อนหน้านี้ กรรมการ พี ซี ซี ร้องขอความเป็นธรรมอัยการจึงเลื่อนการพิจารณาไปปลายเดือนกันยายนนี้และปฏิเสธที่จะชี้แจงกรณีที่มีหลักฐานว่าบริษัทปลอมแปลงเอกสารและลายเซ็นกรรมการตรวจรับงานไปกู้เงินกับธนาคารออมสินวงเงินหกร้อยล้านบาทบอกแต่เพียงว่าเพิ่งทราบเรื่องนี้
อันนี้ต้องต้องขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะครับว่าส่วนนี้บริษัทยังไม่ทราบเลย ทราบพร้อมๆกับเนื้อข่าวเนี่ยแหละครับก็จะรอการตรวจสอบอยู่ครับ
เรามีการติดต่อไปยังธนาคารหรือว่า ดี เอส ไอ บ้างยังในประเด็นนี้
เนี่ยครับก็ก็จะก็จะประสานก็ยัง ดี เอส ไอ ครับ
ขณะที่ ดี เอส ไอ ยืนยันผลสอบสวนตำรวจเกือบ สองร้อย คนในพื้นที่ภูธรภาค สอง สี่ และ หก ทุกคนยืนยันว่าถูกปลอมลายมือชื่อและไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง สอดคล้องกับการร้องทุกข์กล่าวโทษของธนาคารออมสินหลังปล่อยกู้ให้ พี ซี ซี หกร้อย ล้านบาทภายใต้เงื่อนไขต้องมีรายงานผลการตรวจงานจ้างเหมาแต่ละงวดของโรงพักแต่ละแห่งมาประกอบด้วยแต่หลังธนาคารตรวจสอบพบว่ามีการปลอมข้อความและลายมือชื่อตำรวจที่เป็นคณะกรรมการตรวจรับงานกว่า หนึ่งพันห้าร้อย นายตั้งแต่ระดับผู้บังคับการลงมาถึงหัวหน้าสถานีใน สามร้อยหกสิบสอง แห่งรวมกว่า สองพัน งวดงานทั้งๆที่ไม่มีการก่อสร้างจริงทำให้ธนาคารเสียหายกว่า ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาท เช่นที่สภ.ดอนพุธสระบุรีไม่มีการก่อสร้างแต่กลับมีการทำเอกสารปลอมไปขอกู้เงินจากธนาคารออมสินถึง สี่ งวดงาน เช่นเดียวกับที่สภ.โรงช้างอยุธยามีเพียงแค่ตอกเสาเข็มแต่กู้เงินไปแล้ว ห้า งวดงาน อีกข้อพิรุธที่ ดี เอส ไอ ตั้งข้อสังเกตคือขั้นตอนการปล่อยกู้ของธนาคารออมสินที่ง่ายผิดปกติไม่มีหลักทรัพย์ที่มั่นคงมาค้ำประกันขณะที่ชื่อผู้กู้กับผู้ค้ำประกันก็เป็นคนเดียวกัน
แต่จากการตรวจสอบในเบื้องต้นในในในเรื่องนี้ฮะ บริษัท พี วี ซี ใช้หลักทรัพย์คือตัวบุคคลคือผู้จัดการของบริษัท พี วี ซี มาค้ำประกัน กับบริษัทในเครือของบริษัท พี วี ซี มาค้ำประกันก็คือมีนิติบุคคลกับบุคคลธรรมดาเท่านั้นเอง ซึ่งมันก็รู้สึกมันจะง่าย
เล่าสุดอธิบดี ดี เอส ไอ สั่งให้สำนักการเงินการธนาคารตรวจสอบว่าพนักงานธนาคารมีส่วนรู้เห็นในการฉ้อโกงครั้งนี้ด้วยหรือไม่ ขณะเดียวกันได้ประสานไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้นัดหมายผู้ที่ถูกปลอมแปลงลายมือชื่อและผู้เกี่ยวข้องมารวมกันที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคต่างๆเพื่อความสะดวกและความรวดเร็วในการตรวจสอบ Siriporn Kitprakob สำนักข่าวไทยอสมท รายงาน